เงินน่ะมีไหมคะ เอา
เธอจะจำอะไรได้บ้างแล้วหรือยัง
ยังไม่ได้อะไรเลยค่ะแต่ว่าฟังแต่ว่า ฟังมาช่วงใช่ค่ะแต่ครูก็ลง
ฟังใช่ไหม
detail ไปบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ใครสอนมุกเมื่อวานนี้
พี่แอร์ครูแอร์ค่ะ
ครูแอนนะ มุกเอาลองมาเปิดให้คุณฟังดิคุณขอฟังมุกแป๊บหนึ่งนะพี่เมย์ แม็กเอาเมโลดี้ให้แม่นกันนะ
Backing track หรือเปล่าหรือ อุ๊ย
ทำไมเธอถึงได้ไปทำให้มันเลือดออกอีก
มันแดงอะค่ะครูโรจน์มันหนูไม่แน่ใจว่าเมื่อวานเลือดออกไหมแต่ว่าที่หมอบอกว่ามันแดงแล้วมันก็บวมมันเหมือนเริ่มจะ ขาด acting ค่ะ <laughs> มัน
เอ๊ะแล้วไปทำทำไมอ่ะ
หนูว่าแบบหายแล้วอะ
ไม่เอา
ไม่เพราะว่ามันเรียนมัน class acting ไออารมณ์
ไม่ได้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 
อะไร หนูลืมไปหนูว่าแบบหายแล้ว
ลืมเธอลืมตัว
หาย
แต่ขอลองฟังนิดหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามันยังไม่นั่นก็เอาให้รายละเอียดเธอฟังรายละเอียดเยอะๆก่อนแล้วกัน
ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้น
เรารักกันชอบกันด้วยใจ เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก ฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อนหาเงินแน่ผ่อนไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งบ้านทั้งค่าบ้านก็ยังติดไว้ เธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยเงินน่ะมีไหม
เพราะว่า ถ้าไม่ไปกระแทกกระทันอีกมันไม่น่าจะเป็นอะไรมาก ต้องระมัดระวังดีๆก็ ทำไมเธอถึงไปกระแทก ลืมตัว
ใช่ค่ะ ลืมตัวหนูเพราะว่าตอนที่ไปเช็คตอนนั้นก็แบบปกติแล้วไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็
ไม่ได้ไม่ได้
มันเป็นอารมณ์โกรธแบบว่า
ไม่ได้ไม่ได้เสียงเรายังไม่ 100%เต็มคือมัน
อะไรเงี้ย แล้วแบบ
100% ในที่นี้หมายความว่ามันเพิ่งจะเริ่มกลับมาดี
เขาวิ่งไปห้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังไปกระแทกอีกมันพร้อมที่จะ bleeding ตลอดเวลา นั่นมุกยังทำอย่างนั้นไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อันตรายมากก็
ของอะไรก็ไม่ต้องเอา
ด้วยสำเนียงโอเคเพลงเมื่อกี้นี้
มาฝาก
และเมโลดี้มันเหมือนกันหมดใช่ไหมเพลงนี้
มาฝาก
ใช่ค่ะ
ดาดีดาดาดีดาดีดาดีแล้วก็ดาดาเดดีดาดาดามันไม่มีฮุกไม่มีอะไรใช่ไหมมันเหมือนกันไปหมดเลยเพราะฉะนั้นทำนองมันก็ไม่ได้ยาก
ใช่ค่ะ
เพลงทำนองก็ไม่ได้ยาก ไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้อง เพราะได้ยินเมื่อกี้มันขึ้นได้ ยังได้อยู่ ตรงนี้ยังได้อยู่แต่ทีนี้ว่าก็ให้อย่าให้มันช้ำมากไปกว่านี้เลย bleeding ก็คือมันเดินชนปากแล้วก็เป็นช้ำเลยให้การกระแทกกันอย่างนั้นนั่น หมอไม่ให้หมอให้ยามาลดบวมใช่ไหมฮะ ต้องเป็นอย่างนั้นกว่าแหละ <laughs> แต่เรื่องสำเนียงการร้องคิดว่าน่าจะเอาอยู่พรุ่งนี้ครูแอร์เข้ามาดูให้ ลอง ทบทวนเรื่องเมโลดี้ไปจำเนื้อให้ได้เดี๋ยวเข้ามาปุ๊บเธอจำเนื้อได้หมดหรือยัง
มีแบบบ้างนิดหน่อยค่ะเพราะว่ามันเหมือนกันหมดมันก็เลยสับสนแต่น้อง
ใช่ ไปเรียบเรียงเนื้อเรื่องข้อความให้ครูโรจน์ทั้งหมดแล้วกันแล้วเดี๋ยวตอนท้ายมาเล่าเรื่องราวให้ครูโรจน์ฟังอาจจะไม่จำเป็นต้องร้องทั้งหมด นะแล้วก็ดูซิว่าเธอจะจำเนื้อเรื่องราวได้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับลองหยุดอีกวันหนึ่งคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะดีแต่ว่าพรุ่งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องถ้าเกิดว่ามีคลาสเต้นหรือคลาสการแสดงต้องหลีกเลี่ยงใช้เสียงอยู่นะครับอย่าเพิ่งทำไม่มีประโยชน์นะ มา
ค่ะ
ลองนั่งอยู่กับตัวเองแล้วก็ฟังเพลงของตัวเองให้ชัดเจนก่อน
โอเคค่ะ
นะฮะ อย่าให้มันหนักไปกว่านี้มุก เดี๋ยวก็นั่นหรอก
เรารักกันชอบกันด้วยใจ